ข่าวภาคค่ำ 3 ประเด็นร้อน ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 กองกำลังทหารพันธมิตรหรือกลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP ปะทะสู้รบกับทหารสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS SSA ใน 2 พื้นที่ของจังหวัดน้ำลั่น ประเด็นที่ 2 ทหารพม่าอนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันทั่วประเทศ เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนไม่สนใจการบ้านการเมือง ประเด็นที่ 3 ผู้เข้าร่วม CDM บุกยึดได้ยาเสพติดจากผู้ก่อการร้ายหรือกลุ่ม BGF ที่มาโจมตีที่จังหวัดมินตัดในรัฐชิน สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในข่าวภาคค่ำของเราในวันนี้นะครับ เราก็มีอีก 3 ประเด็นร้อนนะครับ ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นที่กองกำลังทหารพันธมิตร หรือว่ากลุ่มแนวร่วมของภาคเหนือนะครับ ที่มีทหารตะอาง TNLA และก็ทหารสภาก้าวหน้า SSPP นะครับ ได้ปะทะสู้รบกับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือว่า RCSS SSA นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสู้รบกันระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์เองนะครับ ที่จังหวัดน้ำลั่นถึง 2 ที่เลยทีเดียวในวันเดียวนะครับ และประเด็นที่กองกำลังทหารพม่านะครับ ได้อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันทั่วประเทศเลยนะครับ เราได้เห็นว่าจะมีข่าวตั้งแต่เดือนมีนาเมษาจนถึงพฤษภาคมนี้นะครับ ในหลายๆพื้นที่จะเปิดการพนันอย่างเสรีอย่างอิสระนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหันไปเล่นการพนันนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไม่สนใจการบ้านการเมืองที่จะมาออกมาประท้วงตามท้องถนนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ทหารพม่าได้ใช้วิธีสกปรกในการจัดการกับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ และประเด็นที่ผู้เข้าร่วมกลุ่ม CDM นะครับ ได้บุกยึดยาเสพติดจากกลุ่ม BGF หรือว่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ที่ทางฝ่าย CDM เรียกพวกเขานะครับ ที่ได้มาโจมตีที่ในจังหวัดมินตัดในรัฐชินนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ กองกำลังทหารพันธมิตรหรือว่ากลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP ปะทะสู้รบกับทหารสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือว่า RCSS SSA นะครับ ที่เป็นกองทัพรัฐฉานภาคใต้นะครับ ที่มีศูนย์บัญชาการใหญ่อยู่ที่ดอยไตแลงนั่นเองนะครับ ได้ปะทะสู้รบกันถึง 2 ที่นะครับ ในจังหวัดน้ำลั่นนะครับ วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ช่วงเช้าตรู่นะครับ เวลาตี 5 กองกำลังทหารพันธมิตรหรือกลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP นะครับ ได้เตรียมกำลังพลบุกขึ้นโจมตีฐานทัพของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือว่า RCSS SSA นะครับ ที่ใกล้กับหมู่บ้านกองขาม และหมู่บ้านจามคานะครับ ที่อยู่ที่ใต้ของจังหวัดน้ำลั่นนั่นเองนะครับ จนถึงเวลา 9 นาฬิกาเสร็จใกล้กับ 10 นาฬิกา 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับ ก็ยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดกันอยู่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ภายในวันนี้เองเวลา 6 โมงเช้าฝ่ายกองกำลังทหารพันธมิตรหรือว่ากลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP นะครับ ก็ได้เตรียมกำลังพลบุกโจมตีฐานทัพของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS SSA ที่ใกล้กับหมู่บ้านบ้านลี้จังหวัดน้ำลั่นจนถึงเวลา 8 นาฬิกาก็ยังมีการปะทะสู้รบกันต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ต่อสู้กันถึง 2 ที่ 2 ฐานเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ช่วงเช้านะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ได้ปะทะสู้รบกันที่ใกล้กับหมู่บ้านบ้านลี้เช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมนั้นเองก็ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะสู้รบกันที่โขฮักที่ห่างจากจังหวัดน้ำลั่นประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ขณะที่บ้านเมืองตกอยู่ในวิกฤต หรือว่าทหารพม่าที่ใช้ความโหดร้ายโหดเหี้ยมต่างๆ เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนนะครับ ทางฝ่ายของกองกำลังทหารพันธมิตรหรือว่ากลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP ก็ยังออกไล่ล่าสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ การกระทำแบบนี้นะครับ ผลประโยชน์ทั้งหมดก็จะตกไปในทางของทหารพม่า ก็ถือว่าตกหลุมกับดักที่ทหารพม่าได้วางไว้แหละครับ ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์สู้รบกันเองนะครับ ดังนั้นการกระทำแบบนี้ไม่มีผลดีต่อกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการไม่เข้าอกเข้าใจของทางฝั่งกลุ่มแนวร่วมหรือว่ากลุ่มพันธมิตรภาคเหนือนะครับ ที่มี TNLA และ SSPP นะครับ ก็ได้ยึดมั่นอุดมการณ์ที่บอกว่าต้องยึดมั่นเขตปกครองของตัวเองนะครับ โดยไม่คำนึงถึงว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราต้องทำอะไร เราต้องทำหน้าที่ปกป้องพี่น้องประชาชนหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่การมาออกไล่ล่าตามเข่นฆ่าสู้รบกับกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกันเองนะครับ เราจะได้เห็นว่าในหลายๆรัฐ ในรัฐกะเหรี่ยงเอยในรัฐชินเอยในรัฐคะฉิ่นเองนะครับ ก็จะมีการปะทะสู้รบกับกองทัพพม่าอยู่ฝ่ายเดียว ไม่มีการปะทะสู้รบกันระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์เองนะครับ แต่ในรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือว่าโดยเฉพาะในภาคเหนือนะครับ มีการปะทะสู้รบกันบ่อยครั้งในระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์เองนะครับ การกระทำแบบนี้ก็คนที่ได้ผลประโยชน์อย่างเต็มหน่วยเต็มคำก็คือทหารพม่านั่นเองนะครับ ประเด็นนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ต่างออกมาเรียกร้องเป็นหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ ให้หยุดการกระทำแบบนี้แล้วออกมายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนแล้วก็ต่อต้านกับทหารการรัฐประหารของกองทัพพม่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็พี่น้องในพื้นที่ก็ได้ออกมา ทำฉันทามติได้ออกมาเป็นรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะเรียกร้องให้รวมตัวกัน ให้สามัคคีอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้นะครับได้อ้างอิงมาจากข่าวในพื้นที่ เมื่อวานวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะครับ สื่อข่าวคิดดิมีเดียลงข่าวไว้ว่าผู้ก่อการร้ายหรือว่าทหารพม่า อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันตามหมู่บ้านตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ และบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่ดีไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ การที่ทหารพม่าออกมาอนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันในพื้นที่ต่างๆนั้นนะครับ อย่างเสรีอิสระนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนไม่สนใจการบ้านการเมืองนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สกปรกที่ทางกองทัพพม่าได้ใช้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นในภาคใต้ของเขตปกครองป่าเกลือ เขตปกครองมะกวย เขตปกครองมันตะเล เขตปกครองสกาย เขตปกครองเอราวดี และรวมถึงในหลายๆรัฐทั่วประเทศนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา บ่อนการพนันรูปแบบต่างๆ ก็เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงรุ่งเช้าของอีกวันนั้นนะครับทหารพม่าอนุญาตให้เล่นการพนันอย่างเสรี และทุกวันนี้ก็ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็มีการเปิดการพนันกันทุกๆวัน โดยอ้างเพียงว่าหารายได้เข้าส่วนกลางในหมู่บ้าน หรือว่าหารายได้ให้อำเภอ จึงได้เปิดการพนันอยู่ทุกวันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้ออ้างที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะคอมเมนต์มาถามว่าทำไมในประเทศเมียนมาไม่มีกฎหมายหรือ ผมขอยืนยันว่ากฎหมายมีครับ ทุกรัฐทุกประเทศมีกฎหมายเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าผู้ถืออำนาจกฎหมายหรือว่าตุลาการศาลต่างๆ นั้น ใครเป็นผู้ยึดถือแล้วก็ใครที่มีอำนาจเหนือศาลเหล่านั้นนะครับ เหนือกฎหมายเหล่านั้น ตอนนี้ทุกท่านก็รู้ดีว่าสถานการณ์บ้านเมืองใครเป็นคนยึดถือกฎหมาย ใครเป็นคนเขียนหรือว่าร่างกฎหมายขึ้นมานะครับ ตอนนี้ในการออกมาเรียกร้องหรือว่าชุมนุมตามท้องถนนนะครับ ก็มีประเด็นที่ให้แก้รัฐธรรมนูญปี 2008 นะครับ อันนี้ก็ที่ทางกองทัพพม่าได้ร่างจดหมายนี้ขึ้นมาเพียงฝ่ายเดียวนะครับ ดังนั้นการออกมาประท้วงต่างๆ นี่ก็ถือว่ามุ่งไปเพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญปี 2008 ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นกฎหมายมีครับในทุกรัฐในทุกประเทศ แต่ผู้ที่ถือครองกฎหมายนั้น ปฏิบัติอย่างเป็นธรรมอย่างเป็นกลางหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้ใช้กฎหมายนั้นอย่างเท่าเทียมหรือเปล่านะครับ คนในพื้นที่จังหวัดอูปิน เขตปกครองเอราวดีท่านหนึ่งให้ข้อมูลว่า คนที่เป็นเจ้ามือต้องจ่ายค่าส่วนกลางให้กับผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นรายได้ส่วนกลางเข้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเพียงข้ออ้างนะครับ ต้องจ่ายเป็นรายวันไปนะครับ แต่ละวันก็จะจ่ายค่าส่วนกลางไม่เท่ากันนะครับ ที่เจ้ามือต้องจ่ายให้กับ ในส่วนกลางแต่ละหมู่บ้านนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนคนที่มาเล่นในแต่ละวันมีมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็จะจ่ายเป็นรายวันไปนะครับ เอาข้ออ้างเพียงว่าหารายได้เข้าส่วนกลางให้หมู่บ้าน จึงได้เปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทหารบ้านเมืองกฎหมายบ้านเมืองมาจับกุมหรือว่ากระทำการแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ บวกกับชาวบ้านไม่มีงานทำนะครับ จึงหันไปเล่นการพนัน บางคนไม่ไปเล่นก็ไปดูกันเป็นจำนวนมากนะครับ สื่อข่าวคิดีมีเดียก็ได้เก็บรูปภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ ในการเล่นพนันที่เปิดอย่าง 24 ชั่วโมง ที่หมู่บ้านบ้านกง จังหวัดตาซี และหมู่บ้านกีโย จังหวัดเกียกตานคา ในเขตปกครองปากเกลือหรือว่าปะโกนั่นเองนะครับ คนในพื้นที่ก็ได้ส่งข้อมูลข่าวให้คิดีมีเดียอีกว่า ที่ประหยับแก่จังหวัดตองตุยกี เขตปกครองมะกวยนั้นก็ทหารพม่าได้อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนัน ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างสกปรกที่ทางกองทัพทหารพม่าได้ใช้ เพื่อที่จะปรับพฤติกรรมหรือว่านิสัยในแต่ละวันของพี่น้องประชาชนให้หันไปเล่นการพนันแทนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องทุกท่านในพื้นที่ก็ควรระมัดระวังตัวกันนะครับ ไม่ต้องไปเล่นนะครับ การเล่นการพนันทุกรูปแบบย่อมผิดกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้ว แล้วก็จะไม่ส่งผลดีต่อตัวท่านเอง หรือว่าในครอบครัว สถาบันครอบครัวของท่านเองนะครับ แล้วก็รวมถึงรัฐต่างๆ รวมถึงประเทศด้วยนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้นะครับ ได้อ้างอิงมาจากกิติมีเดียนะครับ และเราไปต่อกันที่ประเด็นที่ 3 นะครับ ผู้เข้าร่วม CDM ยึดได้ยาเสพติดจากผู้ก่อการร้ายหรือว่ากลุ่ม BGF ที่มาบุกโจมตีที่จังหวัดมินตัดรัฐชินนะครับ ผู้เข้าร่วมกลุ่ม CDM ท่านหนึ่งกล่าวว่าเมื่อวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ บุกยึดได้ยาเสพติดยาบ้าตรา WY นะครับ แล้วก็เฮโรอีนบนรถของกลุ่ม BGF จำนวน 6 คันที่มาจากยอแหน่มุ่งหน้าสู่จังหวัดมินตัดรัฐชินนะครับ ได้กล่าวอีกว่าพวกเราได้ซุ่มยิงพวกเขาบนถนนจุดหนึ่ง เรายึดได้ยาเสพติดยาบ้าและเฮโรอีนที่ศพของนายพลท่านหนึ่งและบนรถของพวกเขาและได้ถูกไฟไหม้ทั้งหมดจึงไม่สามารถเก็บหลักฐานไว้ได้นะครับ ยาบ้าตรา WY และเฮโรอีนเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผู้เข้าร่วม CDM บุกยึดได้ จากผู้ก่อการร้ายหรือว่ากลุ่ม BGF ที่มาบุกโจมตีในจังหวัดมินตัดนั่นเองนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้ได้อ้างอิงมาจากเพจจาเลนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นอีก 3 ประเด็นร้อนในภาคค่ำของวันนี้นะครับ ที่ประเด็นที่กองกำลังทหารพันธมิตร หรือว่ากลุ่มแนวร่วม TNLA และ SSPP ปะทะสู้รบกับทหารเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือว่า RCSS SSA ในจังหวัดน้ำลั่นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ทหารพม่าได้อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์กลโกงที่สกปรกที่ใช้กับบ้านเมือง ที่ใช้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เกี่ยวกับผู้เข้าร่วม CDM ยึดได้ยาเสพติดจากผู้ก่อการร้าย หรือว่ากลุ่ม BGF นั่นเองนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเหตุการณ์หรือว่าข้อมูลข่าวสารที่มีการอัปเดตในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนั้นนะครับ พี่น้องทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่เรามีการอัปคลิปอัปประเด็นใหม่ๆ ลงไป ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบ เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราในการผลิตสื่อต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ